อ่ามาดู ข้อมูลหลักห้าประเภทนะที่จะประกอบอยู่ในใบงานนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราจะได้ไปประเมินกันนะครับดูก่อนว่าต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ นะ ข้อมูลแรกนะครับก็จะเป็นข้อมูลนำการทดลองนะครับนะ introductory นะครับ information นะครับก็คือมันจะเป็นข้อมูลที่แจ้งให้ผู้เรียนทราบเรื่องทั่วๆไปในการปฏิบัติงานทดลองก่อนเช่นพวกวัตถุประสงค์การทดลองความจำเป็นและขอบเขตการทดลองเนาะการวางแผนงานเช่นวงจรที่ใช้ทดลองนะอ่ามันมีพวกคำนำในการใช้พวกวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือหรือเปล่าหรือว่ามีพวกข้อควรระวังหรือว่าอุปสรรคอะไรที่มักจะเกิดขึ้นกับการทดลองนะนี่จะเป็นข้อมูลในส่วนแรกนะครับ ข้อมูลส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลในส่วนของ background information นะครับนะจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์นะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้ในการทดลองนะครับก็เช่นก็จะเป็นพวกข้อมูลที่เกี่ยวกับลักษณะเครื่องมืออุปกรณ์ ข้อควรระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะแล้วก็ความรู้ที่ควรมีมาก่อนเรียนนะครับนะ อ่า ข้อมูลตัวที่สามนะครับก็จะเป็นข้อมูลในการดำเนินงานนะครับนะอ่า จะคือจะเป็นข้อมูลที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถดำเนินการตามขั้นตอนที่เหมาะสมเป็นแบบร่างใบงานมีการกำหนดวงจรมีรายการเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองมีวิธีการเก็บข้อมูลในการปฏิบัติงานเช่นมีการปรับแต่งเครื่องมืออัตราวัดหรือว่าหาผลของการทดลองเนาะอาจจะเป็นพวกตารางในการบันทึกผลอ่ามีการเก็บข้อมูลนะครับมี ในเรื่องของลำดับขั้นตอนในการทดลองนะครับนะ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อมูลสำหรับการสรุปและก็การรายงานนะครับนะ ส่วนนี้นะครับจะให้ข้อมูลลักษณะเป็นคำสั่งหรือให้เป็นคำแนะนำในการปฏิบัติแสดงผลลัพธ์นะอย่างเป็นระบบเช่นอาจจะมี สรุปผลการทดลองนะครับตามรูปแบบที่เหมาะสมกับการทดลองนั้นนะครับหรืออาจจะมีเป็นพวกคำถามเนาะคำถามท้ายการทดลองหรือว่าเป็นหัวข้อที่ ให้ผู้เรียน สนับสนุนผู้เรียนนะครับในหัวข้อนั้นนะครับนะอันนี้ก็จะเป็น อ๋ออีกตัวหนึ่งเนาะตัวสุดท้ายนะอ่าตัวสุดท้ายนะตัวท้ายโทษทีครับ จะเป็นข้อมูลสำหรับการประเมินผลนะครับเนาะ เราก็จะดูว่าข้อมูลที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นการตรวจสอบความรู้ความสามารถที่เขาผ่านการทดลองของเราไปแล้วเนี่ยนะว่าผู้เรียนเนี่ยปฏิบัติงานเป็นยังไงอาจจะมีคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อหาในการทดลอง อาจจะมีสรุปภาพรวมเนาะ สรุปภาพรวมของการทดลองนะครับแล้วก็ดูว่าประเมินผลภาพรวมว่า <coughs> หลังจากที่เขาเนี่ย เรียนรู้ในเรื่องของการทดลองเราไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลห้าประเภทนะครับนะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะ ผมจะโพสต์ PowerPoint ในส่วนของ อ่าผมจะให้ข้อมูลเป็น PowerPoint ตัวนี้ก่อนนะครับ ข้อมูลหลักห้าประเภทอ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูล ใบงานที่จะให้ประเมิน นะครับ เป็นแบบสำรวจและการประเมิน ข้อมูลใน Lab Sheet อ่า ปึ๊บ อ่ะคราวนี้ผมก็จะแชร์ให้ดูนะครับ อ่า ใบประเมินขึ้นไหมขึ้นเนาะ ขึ้นไหมครับ ฮัลโหล
ขึ้นแล้วครับ
โอเค ส่งเสียงกันหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราได้ใบงานแต่ละคนแต่ละคนได้ใบงานมาแล้วใช่ไหมครับแต่ละกลุ่มเนาะเราก็จะมาสำรวจนะครับว่า คุณภาพของ lab sheet ที่เราหามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นะถ้าเห็นว่าไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ให้ข้อมูลแล้วก็กาที่ตัว N นะครับแล้วก็ให้เหตุผลว่าเนื่องจากอะไรเราถึงกาเป็น N เห็นว่ามีความเหมาะสมมากน้อยตามเกณฑ์นะครับหนึ่งเนี่ยข้อมูลมันไม่ดีเลยสองข้อมูลเนี่ย ไม่ค่อยดีปานกลางดีหรือว่าดีมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราให้คะแนนในส่วนไหนเราจะต้องให้เหตุผลมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่หัวข้อแรกเลยนะครับนะ introductory นะครับ information นะครับในส่วนของ lab sheet ดีดีดีเพียงไร นะครับ ตัวแรกจะเป็นภาพรวมนะครับเราจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับมีไหมเขาได้บอกวัตถุประสงค์การทดลองไหมบอกวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการพัฒนาความสามารถไหมประสบการณ์เกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมความรู้ในวิชาการเกี่ยวกับสังคม นะวัตถุประสงค์ที่เหมาะสมและชัดเจนมีไหมนะครับพอเราประเมินจากวัตถุประสงค์ที่เขาให้มาแล้วเราก็ประเมินคะแนนมา ที่เราให้คะแนนเท่านั้นเราให้เพราะอะไร นะครับ มีการแสดงขอบเขตเนื้อหาที่ชัดเจนหรือเปล่านะแสดงให้ผู้เรียนเห็นขอบเขตเนื้อหาที่เกี่ยวข้องมีข้อมูลให้นักศึกษาเกิดแรงจูงใจมีไหม นะครับ ถ้ามี ก็ประเมินว่ามีแต่ถ้ามีแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ให้ข้อมูลเป็น N คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ถ้าข้อมูลมันมีแต่ว่ามันมันแบบไม่ค่อยดีนะครับเราก็ประเมินประเมินตามความเหมาะสมที่เราเห็นเลยนะครับตามใบงานเลยนะครับ มีข้อมูลที่ช่วยให้ผู้เรียนวางแผนเพียงไรนะครับ นะ นะครับ แล้วก็ประเมิน สองเนาะประมวลเรื่อง background นะครับ ตัวนี้ก็จะลงรายละเอียดและเรื่อง background นะ มีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พวกเครื่องมืออุปกรณ์หรือเปล่า มีเครื่องมือที่ใช้มีความซับซ้อนของข้อมูลในการประกอบไหม การให้ข้อมูลมีความกระทัดรัดไหมนะครับ ให้ตามความจำเป็นหรือเปล่า หรือว่าบางทีให้มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าจริงๆคือมันไม่ได้มันไม่ได้ใช้ นะครับ ข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจของนักเรียนมีไหม มีการกำหนดอ่า enter behavior หรือเปล่า ก็คือเหมือนกับว่า ความรู้ที่มีก่อนที่จะมาเรียนแลบนี้มีไหม นะครับ นะอ่าแล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับเนื้อหา มันมีความกระทัดรัดไหมมีข้อมูลในแง่คิดในการทดลองหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นข้อสองเราต้องประเมินจากใบงานของเรานะครับ สามนะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ให้ในเรื่องของอ่า procedural information นะครับ มีข้อมูลแนะนำการทำงานไหมนะครับ มีข้อมูลที่ให้มีความชัดเจนไหมนะครับ ข้อมูลที่ให้มีสามารถปฏิบัติได้โดยตรงหรือเปล่านะครับ มีข้อมูลที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดแนวคิดทางอ้อมไหมนะครับ ตรงนี้เราก็ประเมิน นะครับ แล้วเราก็ให้เหตุผลด้วยเราเออเราให้คะแนนเท่าไหร่ นะ สี่นะครับนะสี่ข้อมูลที่ให้ในเรื่องของอ สรุปแล้วก็ report นะครับ เนาะ เราก็ดูซิว่ามันมีแนวคิดเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลโดยตรงไหม นะครับ มีแนวมีแนวในทางเสนอข้อมูลเกี่ยวกับคำถาม หรือว่าวิธีทางอ้อมไหมนะครับ นะ อ่าหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการให้การแปลความหมายไหมอ่ามีด้านการคำนวณ อันนี้ นอนหนูนั่นต้องเป็นนอนหนูนะ มีด้านการคำนวณหรือว่ามีในด้านของการสรุปข้อมูลไหมนะครับเขาให้ข้อมูลหรือเปล่าในส่วนของการสรุปและการ report นะครับ อ่า มีการนำผลการทดลองไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่าอ่ามีการคาดการณ์จากผลที่ได้รับไหมมีความเหมาะสมของข้อมูลหรือเปล่า แล้วก็มีลักษณะคำถามหรือว่าคำสั่งไหมนะครับ มีข้อมูลช่วยในการสรุปผลการทดลองหรือเปล่านะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างข้อสี่มันก็จะสัมพันธ์กับในส่วนของอ่า intro ด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะสรุปผลเราย้อนกลับไปดูในเรื่องของทฤษฎีช่วงแรกนะครับ ว่าเขามีให้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนที่ห้านะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ ในส่วนของ assignment information นะครับเขามีคำถามในระดับต่างกันไหม มีทั้งระดับง่าย ระดับยาก มีถามในเรื่องของเกี่ยวกับการทดลองไหม มีคำถามที่เกี่ยวกับการนำไปใช้ไหมนะครับ ตรงนี้เราก็จะประเมินนะครับ เราจะนำใบประเมินตัวนี้นะครับ ประเมินใบงานการทดลองของเรานะครับนะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวผมจะเบรก เป็นหกกลุ่มนะครับ แล้วก็ให้ ประเมิน นะครับนะ นะครับ ให้ประเมินนะครับ สำหรับงานงานงานที่จะส่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือให้ประเมินก่อน นะครับ นะผมจะขอดูใบนี้นะครับ จากที่คุณประเมิน นะครับจะขอดูใบนี้จากที่จากที่คุณประเมินนะครับว่าคุณประเมินใบงานการทดลองคุณมาแล้ว
อันนี้คือกิจกรรมกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นกลุ่ม ใบงานของคุณนะครับที่คุณหามานะครับ เดี๋ยวผมจะเบรก เอ่อเบรก หกห้อง นะครับเดี๋ยวจะเบรกหกห้องนะ ตัวใบใบตัวนี้นะผมให้อยู่ในเอ่อนี่แหละ อยู่ใน กลุ่ม Facebook แล้วนะครับ มีใคร สอบถามได้เลยครับมีใครสงสัยไหม กลุ่มหนึ่ง กลุ่ม สอง กลุ่มสอง แล้วก็กลุ่มสาม แล้วก็ กลุ่มกลุ่มสี่ กลุ่มห้าครับ กลุ่มหก ปึ๊บปึ๊บ กลุ่มห้า ครับ ก็กมลวันอยู่กลุ่มไหนอ่ะ
สามค่ะ
กมลวันชิสนุชาอยู่กลุ่มสาม ณัฐพงศ์อยู่กลุ่มไหนเอ่ย
ครับ เพิ่ง สอง
กลุ่มสอง อาชิชากัลยา ลภัสกลุ่มสี่โอเค ครับ ยุทธภูมิกลุ่มไหน
กลุ่มสี่ครับ
กลุ่มสี่ พชิชากัลยาอยู่กลุ่มไหนครับ
หนึ่งค่ะ
กลุ่มหนึ่ง โอเคนะครับประเมินและพร้อมให้เหตุผลนะครับว่าทำไมถึงเอ่อ เราถึงให้ข้อมูลแบบนั้นนะครับเพราะอะไรนะครับ อ่ะให้เวลาสามโมงครึ่งนะครับ ให้เวลาสามโมงครึ่งเนาะ สี่สิบนาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเรียกดึงกลับมานะครับ ปั๊บ ผมเปิดแล้วเนาะอ่าจอยได้เลยครับ